พวกเราคงทราบนะว่า ต่างประเทศตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะทางประเทศฝรั่งยุโรปอเมริกา นะเขาสนใจเรื่องการเจริญสติมาก เวลามีการจัดอบรมเจริญสติที่ไหนนะ ก็มีคนนะ ไปเข้าอบรม ที่เมืองนอกนี่จัดที่ไหนก็เสียเงินทั้งนั้นนะ ไม่มีจัดฟรีเหมือนบ้านเราเพราะบ้านเรานี่ ส่วนใหญ่ก็ มีการอบรมที่วัดนะ วัดนี่ก็มีคนบริจาค แต่เมืองนอกนี่ วัดที่จะสอนเรื่องการเจริญสติมีน้อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวก กลุ่มนะกลุ่มเอกชน หรือว่ามูลนิธิเขาจัด นะพวกนี้เขาก็ไม่มีเงินทุนสนับสนุนนะ ก็ต้อง เรียกเก็บ นะค่าสมัครจากคนที่มาอบรม ก็แพงนะแต่ว่าก็มีคนอบรม ตอนหลังก็ลามเข้าไปถึงในสำนักงาน องค์กรธุรกิจใหญ่ๆ โดยเฉพาะที่ ต้องใช้ความคิดเนี่ย โดยเฉพาะหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ อย่างพวก Apple ก็ดีพวก Google ก็ดีนะพวกเนี้ย เขาก็มีการ จัดสถานที่แล้วก็ โอกาสนะให้พนักงานได้มาเจริญสติ อาจจะทำ ในระหว่างวันหรือว่า มีการเข้าคอร์สนะพิเศษ อันนี้ก็เป็นที่รู้กันนะ เผยแพร่ แล้วเขาก็ได้รับความนิยมนะเพราะว่า คนที่ทำงานใช้ความคิดเนี่ยมันเครียด นะพอมาเจริญสติแล้วก็ ความคิดก็ หัวก็ปลอดโปร่งนะ ความคิดก็แจ่มใสนะสามารถจะคิดอะไรได้ทะลุปลุโปร่ง ตอนหลังก็มันก็เข้าไปสู่มหาวิทยาลัยนะมหาวิทยาลัยก็ มีการจัดคอร์สเจริญสติ ตอนหลังก็เข้าไปในโรงเรียนนะ โรงเรียนระดับมัธยมระดับประถม ล่าสุดนะก็ตอนนี้เขากำลังเอาการเจริญสติเนี่ยเข้าไปในโรงเรียนอนุบาลนะ อันนี้มีการริเริ่มขึ้นที่ประเทศอเมริกา แต่ตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคือเมืองนอกเนี่ย เขาจะใช้คำว่าเจริญสตินะ mindfulness เมืองไทยเนี่ยเวลาฝึกจิตเนี่ยเราจะใช้คำว่านั่งสมาธินะ มาทำสมาธิ ส่วนเรื่องการเจริญสตินี่เป็นคำที่ ในเมืองไทยไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยติดตลาด เวลาเห็นใครมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็เรียกว่าเอามาทำสมาธิเหรอ นะเราไม่ค่อยใช้คำว่าเจริญสติ แต่เมืองนอกนี่เขาใช้ว่าเจริญสติเลยนะตรงๆเลยนะ mindfulness แปลว่าสตินะ อันนี้ก็น่าสนใจนะน่าสังเกตนะ แล้วก็ไอ้คำว่าเจริญสตินี่มันก็มีแต่ พุทธศาสนาที่สอนนะ ส่วนการทำสมาธินี่ก็มีหลายศาสนาเขาสอนกัน ฮินดูก็มี นะ พวกศาสนาคริสต์ในบางนิกายเขาก็ใช้คำว่าสมาธิ แต่เรื่องเจริญสติหรือ mindfulness เนี่ยนะ มันก็มีแต่พุทธศาสนาเท่านั้นที่สอน แต่ในประเทศเราประเทศเมืองพุทธนี่คำว่าเจริญสติ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่ากับคำว่า ทำสมาธินะ เวลาคนไทยมาเจริญสติก็สงสัยทำไมต้องเจริญสติด้วยนะเพราะว่าสติก็มีอยู่แล้วนะ แต่เมืองนอกนี่สติเป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องสำคัญ เพราะเขารู้ว่า มันจะช่วยคลายเครียดได้ และตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะการเจริญสตินี่ก็ ถูกนำเข้าไปในโรงเรียนแล้วเขาก็เห็นผลนะว่านักเรียนเนี่ยถ้าเจริญสติแล้วเนี่ย การเรียนดีขึ้นนะ แล้วก็เด็ก ทะเลาะเบาะแว้งกันน้อยลงนะ เพราะว่าเด็กเนี่ยทะเลาะกันเพราะมีความเครียดพอเครียดแล้วก็ต่อยตีกันนะ พอเจริญสติแล้วความเครียดน้อยลงสมาธิดีขึ้น การเรียนก็ดีขึ้น เด็กมีความสุขเอื้อเฟื้อต่อคนอื่นมากขึ้นอันนี้เขาพบในโรงเรียนระดับประถมนะ เขาวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะว่าพอเจริญสติแล้วเนี่ย การเรียนคะแนนในวิชาคณิตศาสตร์ก็ดีนะ วิชาเกี่ยววิทยาศาสตร์ก็ดีมันเพิ่มขึ้นนะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ที่น่าสนใจคือเอาการเจริญสติเข้าไปในโรงเรียนอนุบาลเนี่ยนี่เป็นของใหม่ เมืองไทยเรายังไม่ค่อยได้ทำขนาดนี้เลยนะเอาเจริญสติเข้าไป ใช้กับเด็กอนุบาล เด็กอนุบาลคือป.4 เด็กอนุบาลคือเด็กอายุ4 ขวบนะ เขาก็ใช้วิธีการเจริญสติง่ายๆนะ เช่นเล่นฝึกให้เด็กเล่นโยคะนะ ระหว่างที่เด็กออกกำลังกายบริหารกายก็ให้มีสติอยู่กับกาย ก็คืออยู่กับปัจจุบันนะ ให้เด็กเนี่ยมีสติรู้กายนะ เวลายกขาเหยียดขาเวลาก้มตัวก็ให้มีสติอยู่กับตัว อยู่กับกายที่เคลื่อนไหว แล้วก็เวลาให้ชิมผลไม้ ก็ให้มี สมาธิอยู่กับ รสชาตินะ กิน พวกช็อกโกแลตนะหรือว่าไอติม หรือว่า ลูกอมเนี่ยก็ให้มีจิตให้จิตเนี่ยอยู่กับรสชาตินะที่มัน กำลัง เกิดขึ้นที่ลิ้น คือไม่ต้องคิดโน่นคิดนี่นะใจมันคิดไปไหนก็ให้กลับมาอยู่ที่การรับรู้รสชาติ นะ รสหวานรสเค็ม นะรสเปรี้ยว นี่ก็เป็นการเจริญสติแบบง่ายๆนะซึ่ง หลายคนอาจจะไม่นึกว่าเอ้ยนี่คือการเจริญสติเหรอ นะแต่มันใช่นะ เพราะว่าการเจริญสติอันนี้คือให้มีนะ ให้มีใจรับรู้เวทนาที่เกิดขึ้นรับรู้รสชาติที่เกิดขึ้นขณะที่ กำลังกินอะไรเข้าไปหรือกำลังเคี้ยวอะไรในปาก ใจไม่ต้องลอยไปโน่นลอยไปนี่ แล้วก็ให้มีสติอยู่กับการรับรู้อารมณ์นะ คือเวลามีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็รู้ว่าอ๋อนี่กำลังดีใจเสียใจ ให้สังเกตอารมณ์ของตัวเด็กทำได้นะ เด็กเล็กๆนี่ทำได้ แล้วก็ปรากฏว่า เขาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะ ให้เด็กทำเนี่ย2 อาทิตย์ บอกว่าเด็กมีสมาธิมากขึ้น นะมีความรู้ตัวมากขึ้น แล้วก็ชื่นชมอะไรหรือมองบวกง่ายขึ้น ครูก็แปลกใจว่าโอ้ทำแค่2 อาทิตย์นะ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ2 ครั้งนะ อาทิตย์หนึ่งประมาณ2 ครั้ง นะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเด็กแต่ว่าโครงการที่ว่าเอาเด็กเนี่ย มาฝึกสตินี่ บางแห่งก็ทำ ยาวนะ ทำประมาณ12 อาทิตย์12 อาทิตย์ก็ประมาณ3 เดือนก็คือ1 พรรษานี่แหละ นะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะเด็ก คะแนนทำคะแนนได้ดีขึ้นนะ อารมณ์เย็น นะ แล้วก็มีความเมตตากรุณามากขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับ ครูแล้วก็ผู้ปกครองในประเทศอย่างอเมริกาเพราะว่า ตอนนี้เด็กเนี่ยมีความวิตกกังวลสูงนะ เด็กนี่อันนี้รวมถึงเยาวชนนะ <coughs> มีความวิตกกังวลสูงนะ 20% เนี่ยมีความวิตกกังวล และความวิตกกังวลเนี่ยมันก็เป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งว่า จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะ คนอเมริกานี่โรคซึมเศร้าเยอะมากนะพอเป็นโรคซึมเศร้าหนักๆเขาฆ่าตัวตาย เด็กก็ฆ่าตัวตายนะเพราะซึมเศร้า แล้วเด็กสมาธิสั้นเนี่ยนี่ก็เยอะขึ้นนะ เขาว่าเนี่ย ตอนนี้มีมากกว่า 10% แล้วเด็กสมาธิสั้น พวกเรานะ เด็กๆในชนบทยังไม่ค่อยมีปัญหานี้นะ ความกังวลกระวนกระวายหรือว่าสมาธิสั้นแต่ว่า เดี๋ยวนี้เด็กในกรุงเทพเนี่ยในเมืองใหญ่ๆเป็นกันเยอะนะสมาธิสั้น นะ อันนี้ก็เพราะการเลี้ยงดูเพราะ มันมีสิ่งเร้าเยอะนะ โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ เกมออนไลน์พวกนี้มันทำให้มีผลทำให้เด็กสมาธิสั้น แต่พอเอาการเจริญสติไปใช้เข้าไปในโรงเรียนเนี่ยอนุบาลนี่เห็นความเปลี่ยนแปลง อันนี้เขามีโครงการนะว่าถ้ามันได้ผลนะเขามีโครงการทดลอง7 ปี ถ้าได้ผลนะ จะเป็นการศึกษาภาคบังคับเลย ก็คือว่าจะบังคับ ให้โรงเรียนของรัฐ นะ รัฐที่ว่านี่คือรัฐเคนตักกี้มั้ง โรงเรียนของรัฐ ทุกโรงเรียนนะ ก็จะมีการเจริญสติ เป็นวิชาบังคับเลยนะ ให้กับนักเรียนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่าก้าวหน้ากว่าเมืองไทยนะเมืองไทยนี่ยังไม่มีขนาดนี้นะ ไม่ถึงกับบังคับว่าต้อง มีการ เจริญสตินะ ในโรงเรียนในชั้นเรียน แต่ว่าทางอเมริกานี่เขากำลังจะไปถึงขั้นนั้นนะ ถ้าว่าการ โครงการทดลองเขาจบสิ้นนะ เขาก็ศึกษากันเป็นกิจลักษณะนะใช้เวลา7 ปีนะไม่ใช่แค่ทำแค่ปีเดียว3 เดือน นะติดตามกันเป็น7 ปีเลย แล้วก็มีแนวโน้มว่ามันจะ ได้ผลอย่างที่ คาดหวังเอาไว้นะ อันนี้ก็น่าสนใจว่าเขาสามารถจะฝึกครูให้สอนสมาธิได้ด้วย ฝึกครูให้สอนการเจริญสติ เพราะว่าถึงแม้ การเจริญสติดีนะแต่ว่าครู นะไม่สนใจหรือครูไม่มีความสามารถนี่มันก็ทำยาก นะ อันนี้ก็เป็นข่าวใหม่นะที่ ชี้เห็นว่า ประเทศอย่างอเมริกาซึ่งเขาเจริญด้วยวัตถุนิยมเนี่ย จริงๆเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องจิตใจมาก เขาก็ทำจริงจังด้วย ตอนนี้เนี่ยเวลาไป เมืองนอกเนี่ยนะพูดเรื่องการเจริญสติหรือแม้แต่คำว่าวิปัสสนาเนี่ยเขาก็รู้จักแล้ว นะแต่ว่า โรงเรียนที่ว่านี่เขาไม่ใช้คำว่า สมาธิหรือวิปัสสนาเพราะเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องของศาสนาเขาพยายาม ไม่ให้มี กลิ่นอายของศาสนาเข้ามา ก็เลยไม่ใช้คำว่าวิปัสสนาหรือสมาธิ แต่ใช้ว่าเจริญสติ นะเพื่อให้มันมีความเป็นสากล เพราะตอนนี้ในอเมริกาเขาก็มีความระมัดระวังมากว่า โรงเรียนจะสอนศาสนาหรือยัดเยียดศาสนา แต่เขาบอกว่าเนี่ยเจริญสติมันไม่ใช่เรื่องศาสนามันเป็นเรื่องของ การฝึกคุณภาพจิตนะ แล้วก็ผลมันก็เห็นได้ชัดนะก็คือเด็กสมาธิดีขึ้น ไอ้ที่เคยเป็นพวกสมาธิสั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ มีความเด็กนักเรียนก็มีความจดจ่อดีขึ้น นะ อารมณ์ดีขึ้นเครียดน้อยลง เอื้อเฟื้อกันมากขึ้น แล้วก็ มีความตั้งใจในการเรียนการอ่าน อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่พ่อแม่นะในเมืองไทยเนี่ยนะโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนี่ต้อง ฟังเอาไว้นะ แล้วก็ควรจะทดลองเอาไปใช้กับเด็กดู แต่ใช้วิธีการบังคับนะถ้าบังคับนี่มันก็เสียหายเหมือนกัน โดยเฉพาะการไปติดที่รูปแบบนะเช่น ต้องให้นั่งหลับตานะให้นั่งขัดสมาธิ หลายโรงเรียนเนี่ยไปบังคับเด็กให้นั่งสมาธิเด็กเลยเกลียดสมาธิเลยเพราะว่า ครูสอนไม่เป็นแล้วก็ครูใช้วิธีการบังคับ นะ ของวันนี้ต้องชี้ต้องค่อยๆโน้มน้าวนะ แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องที่ มันทำได้ง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องยากนะ แล้วก็อย่าไปติดที่รูปแบบอย่าใช้การบังคับ นะ แล้วเราก็ พูดเท่านี้แหละเตรียมรับพร